ค่ะ มาตาม แม่สาว เพิ่นเป็นญาติกับน้าเจค่ะ เพิ่นว่าภูมิเจ้าที่มาบอกเพิ่นสามตัวแดงจึ่งครึ่งน้าเจว่า เพิ่นเป็นญาติน้าเจน้าแม่สาวค่ะ จะเป็นตัวใด ไปรับชมรับฟังน้าเจสัมภาษณ์น้าเจได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดี
อ่ะมาตามไปอีกคลิปหนึ่งเนาะนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็สิลงดูจะหน่อยเยอะ อย่าเบื่อเนาะเพราะว่าของดีกำลังปล่อยโค้งสุดท้ายกันแต่ซะเนาะ เราเนี่ยของดีมากแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเนาะนะครับ พอดีเมื่อกี้ว่าฟังว่า มี หาทำเฮ็ด
จ้า
หรือหมู่เคยงานนำกัน
จ้า
เพิ่นฟันดี
จ้า
นะครับวันนี้ก็เริ่มมาแบ่งปัน รู้สึกว่าฟันดีครับเป็นเลขพุ่มเจ้าที่
ค่ะ
เขียนเลขให้เนาะก็เลยมาถามเมื่อกี้ ว่าเมื่อกี้ได้มาจังไดเลขแม่บัวได้มาไปก็สิสอบถามให้เนาะ
ค่ะ
หรือว่าถาม นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะเพื่อแบ่งปันพี่น้อง FC เนาะเป็นได้เมื่อกี้ลูกชายไปมื้อนี้ไปโรงเรียนบ่
จ้า ไปโรงเรียน
ว่าตอนเช้ามันบ่ตกบ่หรือไปตอนฝนตก
ก็เช้าดินจักหน่อยบ่ทันได้หนัก
อืม ครับ
ได้ไป
ก็เลยไปส่งเพิ่น วันนี้ก็เลยฝนตก ก็เลยได้พอดี อยู่บ้านเนาะนะครับ
จ้า
บ่ได้เข้าป่าไผ่เด้อมื้อนี้ฝนตก
ไป
ถ่ายอยู่
<laughs>
บ้านเราล่ะมื้อนี้นะครับ เป็นได้ช่วงนี้ประตูขายดีบ่ครับช่วงนี้
ฟืด
ฟืดจังหน่อยบ่
ฝนก็ตก
มันมีปลาขอน
อ๋อปลาขอนเนาะคนกินปลาขอนเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าหน้าเพิ่นก็สิขอนเนาะปลาเค็งปลาคอปลาหยังก็สิหลาย
จ้ะ
แม่นหน้านี่ปลาหลาย
ขายปลาทูฝืดจ้ะ
ขายฟืดเนาะนะครับ
ช่วงนี้ฝืด
รายได้ก็บ่ค่อยมีนะช่วงนี้เนาะ
จ้ะ
เอานะครับก็ขอให้เรียกเขาเลยเนาะ
จ้ะ
ให้แม่เกียได้ใส่นำเด้อนะครับ FC ก็ได้ขึ้นเอ้ต้นเพิ่นเนาะ ลูกกำลังเรียนนั่นปวสปวช ก็กำลังใส่เงินนะครับแม่เกียก็เลี้ยงลูกน้อยนะครับคือน้องปอน เป็นลูกหลงเนาะน้องปอนเนาะ ลูกหลงเนาะ ก็เลยได้เลี้ยงลูกบางคนเขาจะว่าหลานแม่เกียเด้
มันอาจจะว่าหลาย
ลูก
ลูกก็ฮักเนาะลูกหลงเนาะนะครับ
ลูกตอน40
ลูกตอน40เนาะ ก็ นี่ล่ะนะครับน้องปอนบอกเลยว่ามันเนี่ย
ตัวเก่า
แต่ห้องหาก็เพิ่นน่ะ
อืม
ช่วงนี้มันติดห้องหาเนาะนะครับก็ เลยถามนะก็ว่าจะครับก็นะครับ
แต่ว่าเวลาเห็นแต่ว่านับเด็กถึง20แล้วนะ
เจ๊ เดี๋ยวเนี่ย
แต่ว่านับเด็กเพิ่นนับเด็กถึง20แล้วนะแล้วก็
โอ้จะ มีแต่บอกห้องหาห้องหาไอ้เนี่ย
แล้วก็วะแล้วก็ one two ถึงไอ้นั่น
มัน10แล้ว
แค่ถึง10แล้ว
แต่ว่ากับงวดนี้ห้องหากับมาแรงเลย
แต่ว่า
ถามฟังหลายคนบอกนะครับ
ถามว่านับเด็กเพิ่นก็นับพอ20แล้วนะ
แสดงว่างวดนี้น้องปอนบอกต่อหกหาก็
<laughs>
เอาคนมากับซื้อเด้อนะครับเนาะ เอาบัตรนี้มาเขาเลี้ยงเฮาเลี้ยงอันพี่น้องทั้งกรุงเทพไปละเอาเพิ่นโทรมาหรือจะโทรไปหาเพิ่น
จ้ะ จ้ะ เอ๊ะโทรไปเล่นแล้วเพิ่นก็เลยไอ้บอกว่า ไอ้ น้องเพิ่นจ้ะ ฝันว่าเจ้าที่มาบอกเจ้าที่เขียนให้ เลขแดงจึ่งครึ่ง
อันนี้เป็นผู้ใดเป็นอัน
ไอ้น้อง
น้องของผู้โทรไปหา
จ้ะ
ที่เพิ่นเอาเลี้ยงแม่บัวมาให้เด้
จ้ะ ไอ้ ภรรยาเพิ่นเป็นร่าง
โอ้เกี่ยวกับร่างเนาะ พี่องค์เนาะพี่น้องเดียวกันสำนักเดียวกันปะ
คนละ
คนละสำนัก
ไม่เกี่ยวกัน
นะ
เป็นร่างแต่ว่าบ่เกี่ยวกันบ่ได้เกี่ยวกับเกคนละ
โอ้ โอ้ ก็จะว่าเป็นเคยเป็นสหธรรมิกเป็นสำนักเดียวกัน
ไม่ใช่คนละตำหนัก
โอ้คนละตำนักคนละตำนักเนาะ แต่ว่านี่ก็ดูจักกัน
จ้ะ
เพราะเห็นงานใกล้กันหมดตอน
จ้ะ
เพิ่นเลยว่า น้องเพิ่นนี่ฝันได้ว่าเจ้าที่บอก
อ่า
เคยถือบ่ก่อนหน้านั้นมีถือบ่เพิ่นว่า
ไอ้ถึกอะไรนะ77
โอ้77เพิ่นก็บอกว่าเจ้าที่มันเดียวกันบ่
อ่า
แม่พี่น้องแม่นในงานเลยนะครับ
ถูกไอ้คนที่โทรไปบอกเพิ่นก็ถูกเป็นร้อยแต่ว่าเพิ่นบ่บอกเฮามื้อตอนนั้นเพิ่นบ่บอก
เจ้ มันจะบอกว่านี่
อ่ะงวดนี้มันจะเป็นยังไง <laughs> พอถึงเรามันจะเป็นยังไงมันจะแผ่วไหมแค่นั้นแหละ
เอา เขาก็ต้องลองเนาะยัง
แต่ว่างวดนั้นเพิ่นบอก77เพิ่นซื้อร้อยคูณร้อยมันก็ถูกเพิ่นถูก
คือ เจ้าที่ผู้เข้าเนาะ
จ้ะ
วันนี้เพิ่นเขียนให้ตัวสีแดงบ่
จ้ะ
ตัวใดครับเมื่อกี้
ไอ้นั่น645ใช่ไหม ตอนพูดให้ฟัง 645
เออยินประมาณนี้แหละเอา45หมอเลยก็ว่าหมอเลยซื้อแล้ว แต่ว่าก็เป็น954
อืม อืม
แต่ว่ามาตรงกันเนาะขึ้นมานำอยู่นี่ อันนี้ผู้ที่หน้านะเราซื้อหยังกับ
ฮะ ไอ
ผู้บ้อกเนี่ย
ผู้บอกแม่สาว
แม่สาวเนาะ เมื่อกี้เอามาแบ่งปันเด้อนะครับ
จ้ะเพิ่นบอกรอบนึงแล้วจ้ะรอบ
อืม
ได้77
ครับเจ้าที่หมู่เดียวกันเนี่ย
จ้ะ เพิ่นบอกรอบนึงละ
ครับ
77รอบนี้รอบ77เราไอ้เพิ่นบ่ได้เว้าให้ฟัง แต่ว่าพอถูกเราเพิ่นจังค่อยเว้าให้ฟังว่าถูก 77 100เนี่ย เพิ่นบอกให้ฟังแต่เพิ่นถูกแล้วจ้ะ
อืม
แต่ว่า ไอ้งวดนี้มาบอกเพิ่นบอก เมื่อวานยามมื้อแลงจ้ะเพิ่นโทรมาหา
โทรมาบ่ฟังเลย
อ่า
อืม
โทรถามเรื่องเลขเจ๊บัวเพิ่นบอกว่าต้องรอวันที่ 1รอตอนซื้อ
อืม เราต้องซื้ออย่างเดียวเนาะ
จังค่อยรอการบ้านได้
ต้องมาแบ่งให้ได้
จ้ะ
มันก็บ่ทันได้เนาะก็ยากจังเลยเนาะ
จ้ะ
บางทีช่วงนี้มันก็เรียกหลายไม่เก๋ ผมก็เรียนหน้าเรียนหลังทั้งไทยทั้งลาว มันก็เลยอันนี้ช้าจักหน่อย อาจจะบ่ได้เต็มที่คือเก่าเนาะ แต่เรื่องเมื่อกี้นี่ก็อยากมาทั้งสองมื้อแหละแต่ว่าก็ มันก็ได้โทรหลายแน่เลย นั่นหลายแน่เลยวุ่นวายจักหน่อยช่วงนี้
อืม
แต่ก็ถือว่าดีเป็นสิ่งที่ดีนะที่เฮามีอาจารย์หลายท่านหลายคนเป็นเมตตาเนาะแต่ว่าก็ความยากคือว่าล่ะครับก็
จ้ะ
มันก็ยากแน่เพราะว่าเฮ็ดงานผู้เดียว บ่ได้มีทีมงานเนาะ
จ้ะ
เรียนสัมภาษณ์แน่เว้าเองแน่ตัดต่อเองแน่หลายๆอย่างเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าแม่ตุ้ยลดลงหลายโลแล้วบ่
<laughs>
<laughs>
ลดลงหยังจ่อยกว่าเก่า
จ่อยลงนั่นแหล้วเพิ่นบ่ได้อยู่ได้เซา เพิ่นกำลังหาน้ำเงินน้ำทอง
หุ่นนี่แหละ
<laughs> แต่ว่าตั้งคนนี้ นะครับเอา ตัวเลขก็ชัดเจนเนาะไม่เก๋เนาะมักตัวใดไม่เก๋ตาเล่น
เก่งมักไอ้54
ค่ะ
45จ้ะ
45
6445เนาะ ตามนี้เด้อนะครับสำหรับแนวทางของ แม่สาวฝากเมื่อกี้มาเด้อนะครับเป็น
จ้ะ
พี่เจ้าที่เพิ่นอยู่ทางไหนก่อนเจ้าที่เพิ่นทางใต้บ่
ไทย
ฮะ
ใต้
ใต้บ่โอ้เจ้าที่อยู่ภาคใต้บอก
จ้ะ
น้องชายเพิ่น
เพิ่นอยู่โซนศาสนาพุทธจ้ะเพิ่นบ่ได้อยู่โซน
โอ้ อิสลาม
อิสลาม
เพิ่น
เพิ่นเป็นพุทธ
เป็นพุทธเพิ่นได้ผีเจ้าที่ได้โทรมาบอกเลยอยู่กรุงเทพ
ใต้พุทธ จ้ะ
ก็เลยได้ต่อมาอีกโอ้เอาถือว่าเป็นดวงเขาเด้อพี่น้องในวันนี้เด้อนะครับ ทำตัวเลข เลขแม่สาวเนาะโทรมาบอกไม่เกี่ยวเป็นเลขภูมิเจ้าที่ทางภาคใต้เด้อนะครับ
จ้ะ จ้ะ
งวด77เพิ่นก็บอกถึงงวดนี้เพิ่นให้มา645เลยนะครับงวดนี้ก็ตัดให้64
จ้ะ
45แล้วก็65เพิ่นมักตัวใดเรียกเอาตัดเอาเด้อนะครับ
จ้ะ
บางที่มันก็อาจเป็นตัวหน้าก็ได้
จ้ะ
ค่ะ
บางที่เป็นตัวหลังก็ได้เนาะไม่เก๋เนาะไม่ตีเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
มันก็บอกว่าถือว่าสิเป็นตัวใดแต่ว่าที่แน่ไม่เก๋มัก45เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็ขอให้โชคดีมีชัยสำหรับเลขเจ้าที่ภูมิเจ้าที่ทางภาคใต้เด้อนะครับ
เขียนให้ซื้อพร้อมล่ะ
ซื้อพร้อมมาเนาะบ่ได้ซื้อหรอเด้นะ
ค่ะ
บ่ได้ซื้อ ไก่มื้ออื่นนี่ล่ะ
ครับผมก็ถือว่าชัดเจนเรื่องตัวเลขเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวจังไดพี่น้องอยากได้รัฐบาลไทยมื้ออื่น
ค่ะ
ฟันโค้งสุดท้ายที่มาตามใหม่เนาะ
ค่ะ
หรือไม่เก๋ฟันนี่ก็โทรบอกให้เด้อ
จ้ะ
แต่สิมาเอาเนาะ ซาเร็วมันก็ ซื้อได้จนฮอดเลขออกคนละสมมุติพัฒนาทันสมัยแล้ว นะครับ พี่น้องก็ ว่าเป็นหยังผู้มักเพิ่นก็บ่
หมดหมดแล้วหมดแล้วก็ซื้อใหม่ตัว
<laughs> ช่วงนี้อันฝนตกเพิ่นไปซื้อบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นจะไปซื้อตรงนั้นนะครับก็ ชัดเจนในทางเนาะนะครับ ขอให้รวยยกช่องเด้อนะครับสำหรับในทาง งวดนี้เนาะ
สา
ค่ะ
สาธุจ้ะ
ถือว่างวดนี้เฮามีแต่เลขงามเลยมื้อนี้
แต่ว่างวด77เพิ่นให้77แค่ตัวเดียวนะ
เด้
แต่ว่างวดนี้บัดได้สามตัว
บอก ใน3ตัวก็ลองเบิ่งหามันได้หลาย
จ้ะ
มันได้หลาย
<laughs> เอาก็ซื้อไว้ตัว10บาทคุณ10บาทอะไรบ่ได้เลย
สามตัวมันได้หลาย มันได้ลงทุนหน่อย
ลองมื้อนี้เนาะ หมดก้อนให้7 7ซื้อ
จ้ะ
ทำนั่นเลย
งวดที่มันออก77
งวดนี้ให้3ตัว
จ้ะ
เอาลองมาเลยเด้อพี่น้องอย่าว่าเบาเด้อนะครับสำหรับเลขภูมิเจ้าที่
ค่ะ
ภาคใต้เนาะ เป็นอันแม่สาว
จ้ะ
คนอยู่กรุงเทพแม่เก๋โทรไปเพิ่นเลยบอกสู่ฟัง
จ้ะ
งวด77มันก็ถืองวดนี้ก็
จ้ะ
ขอแจก3ตัวตรงเด้อนะครับสำหรับแนวทางแม่สาวฝากแม่
ค่ะ
จ้ะ
เก๋มาเด้อนะครับ ตัวช่วงมันๆนะครับเอาสรุปบางวันนี้ น้องชายของแม่สาวอยู่ภาคใต้
จ้ะ
ได้เลขภูมิเจ้าที่มาบอกเป็นเพิ่นเขียนให้ตัวสีแดง
จ้ะ
645เนาะ
จ้ะ
ตัดให้64 45 65นะครับ ส่วนเมื่อกี้มัก45เนาะ
จ้ะ
เพิ่นเคยถือมา77มาในงวดออก77เนาะ
จ้ะ
งวดนี้บอกเป็น3ตัวเลย
จ้ะ
ขอให้ FC มีดวงถือน้ำกัน3ตัวแตกรวยยกช่องครับในงวดนี้ ครับขอบคุณเมื่อกี้หลายเด้อเป็นสะพานบุญ
ค่ะ
FC โชคมันก็อย่าลืมเมื่อกี้เด้อนะครับเป็น
จ้ะ
ค่ะ
กำลังยากจะน้อยช่วงนี้ประตูขายบ่ดี
ปลาทูขายยากฝนก็ตก
จ้ะ
ปลาคอนเบียดเบียนปลาทู <laughs> ปลาคอนลายเนาะ
ปลาขอดหลายติคนเลยบ่
ปลาคอน
อยากกินปลาทู
ปลาคอนมันหลาย
หลายเนาะเพื่อกับ
ค่ะ
แต่ว่า
คอนเนาะ
ขายยากแต่ว่า ซุเที่ยมันสิหมดเช้าล่ะแต่ว่ามันจะหมด
เออ น้ำแรกไหมฮอดน้ำเช้าอีกก็ว่ากันใช่บ่
ไอ้ ขายสองรอบแต่ว่าช่วงไอ้ยามมื้อเช้าสิขายหมดเร็วประมาณ2 โมงก็หมดแล้วแต่ว่าตอนนี้ปลาขอนมันหลายมันจะอาจเลยไป9 โมง
อืมต้องเรียนหลายก็
9 โมงครึ่ง มันต้องแล่นใช้เวลาหลายกว่าเก่า
สามีก็ต้องเรียนหนักกว่าเนาะ
ค่ะ
เอาให้เพิ่นจ้อยนะเพิ่นวันนี้ดอก
<chuckles>
<laughs> คือมันนานครับสวัสดีครับ
ค่ะโชคหมานๆสวัสดีค่ะ